สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC เซียนเด็ดขุขันธ์แล้วก็ FC ทีมงานสายสู้สันใต้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยรักมวยชอบเบื้องต้นนะครับของศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์วันที่ 20 มีนาคม 2565 นะครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าทัศนวิเคราะห์วิจารณ์เนาะพี่ๆเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายของผมสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้นะครับ คิดจะเล่นมวยตู้ยังไงก็ต้องคิดถึงสายสู้อีสานใต้เท่านั้น เล่นมวยตู้สู้เขาได้สบายๆสู้เขาได้สบายใจแน่นอนนะครับลายพิมพ์200 บาทใช้ได้5ทิศลายเสียง250 บาท ใช้ได้5ทิศแล้วก็ลาย VP รับแค่ตัวเล่นอย่างเดียว200 บาทใช้ได้5ทิศ นะครับสนใจสมัครสมาชิกนะครับสนใจสมัครสมาชิกก็ ทักไลน์มาตามนี้เลยนะครับทักไลน์มาตามนี้เลยนะครับ ID Line DET 11082553นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับของเราก็ราคาเร็วข้อมูลแน่นบรรยากาศแวดล้อมหน้าเสือตัวเงินอาการมวยทรงมวยช่วงพักยกให้น้ำเราบอกทุกอย่างเราบอกชัดเจนนะครับเรามีทั้ง ข้อมูลมวยข้อมูลทีเด็ดให้นะครับทีเด็ดช่องละคู่ช่องละตัวบอกเลยว่าทีเด็ดของเราเนี่ยนะครับส่วนมากของเราจะชนะมากกว่าแพ้แน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับมวยลายสายสู้อีสานใต้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะพี่ๆนะครับก็คือว่าพี่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับสนใจสมัครมวยลายก็ทักไปแล้วก็แจ้งบอกว่าสนใจสมัครมวยลายนะครับหรือท่านใดนะครับหรือท่านใดที่กำลังมองหาเว็บเดิมพันออนไลน์ที่ได้มาตรฐานอยู่นะครับผมก็ต้องขอฝากไว้สำหรับไทเกอร์789ด้วย นะครับเว็บดีเว็บมาตรฐานครับเว็บเบอร์หนึ่งของวงการมวยไทยต้องไทเกอร์789เท่านั้นนะครับเว็บเราเป็นเว็บสายตรง นะครับเป็นเว็บสายตรงไม่ผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องทำเถินให้เสียเวลาด้วยเพราะฉะนั้นเว็บสายตรงจะได้เปรียบเว็บที่ผ่านเอเย่นตรงที่ว่าค่าน้ำดีกว่าค่าน้ำถูกกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องถูกหักเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องถูกกินเปอร์เซ็นต์ถูกกินค่าน้ำ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยสำหรับไทเกอร์789หรือใครนะครับหรือใครสนใจสมัครก็ทักมาตาม ID Line นี้เลยนะครับทักมาตาม ID Line นี้เลยทักมานะครับทักมาก็แจ้งบอกว่าสนใจสมัครเว็บนะครับ ID Line เนี้ยนะครับ ID Line ของผมเองนะครับใครสนใจสมัครมวยก็แจ้งบอกว่าสมัครมวยส่วนใครสนใจสมัครเว็บก็แจ้งบอกว่าสมัครเว็บได้เลยนะครับของเราก็เรื่องวงการมวยเนี่ย นะครับเรื่องวงการมวยเราก็เปิดราคาเล่นล่วงหน้าก่อนใครนะครับค่าน้ำดีค่าน้ำถูกเลยนะครับแล้วก็การเงินมั่นคงนะครับฝากถอนไว้แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอน 100% ต้องไทเกอร์789เท่านั้นนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือของเราก็มีพักยกในตัวเว็บให้เล่นด้วยนะครับราคา41 51 61 71แล้วก็มีให้ท่านได้ออกตัวแน่นอนนะครับครบจบในเว็บเดียวครับต้องไทเกอร์789เท่านั้นนะไม่ใช่ว่ามีแค่มวยนะมีทั้งหวยมีทั้งหุ้นมีทั้งบอลมีทั้งพวกไก่ชนมีทั้งพวกคาสิโนพวกหลายๆอย่างนะเกมต่างๆหลายๆอย่างเอาง่ายๆว่าครบจบในเว็บเดียวนะครับส่วนเรื่องหวยเนี่ยของเราก็หวยของเราเนี่ย3ตัวตรงเราจ่ายบาทละ900นะครับ3ตัวโต๊ดเราจ่ายบาทละ 140 2 ตัวท้ายเราจ่ายบาทละ 95 ถือว่าของเราจ่ายหนักจ่ายเต็มจ่ายแพงที่สุดฝากไว้สำหรับไทเกอร์789 ด้วยนะครับใครสนใจสมัครมวยไลน์หรือสนใจสมัครเว็บก็ทักมาตาม ID Line นี้เลยนะครับสนใจสมัครมวยไลน์สนใจรับข้อมูลรับทีเด็ดรับตัวเล่นก็แอดมาตามนี้แล้วแจ้งบอกว่าสนใจสมัครมวยไลน์ นะครับส่วนท่านใดที่สนใจสมัครเว็บก็แอดมาตามนี้เลยนะครับแล้วแจ้งบอกว่าสนใจสมัครเว็บนะครับตามนี้เลยครับพี่ๆตามนี้เลยนะครับก็โอเคครับยังไงก็พี่ๆที่ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามช่องผมด้วยนะครับฝากช่วยกดติดตามช่องผมด้วยเวลาผมจะลงคลิปเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆแล้วพี่ๆก็จะได้เข้ามาทันท่วงทีที่ผมได้ไลฟ์ ได้ลงคลิปนะครับได้มารับข้อมูลตรงนี้นะครับโอเคนะครับยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามฝากช่วยกดถูกใจด้วยนะครับคู่แรกเปิดหัวในวันนี้นะครับสำหรับช่อง7สีเนาะนะครับคู่แรกเปิดหัวในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านเสือคิมก่อรุ่งธนเกียรติเจอกับทางด้าน BM Fairtex นะครับซึ่งคู่นี้ก็จะชกในเวทพิกัด117 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับเสือคิมนะครับมวยตัวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือนะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับวงนอกถอยดักสาดแข้งถอยดักต่อยหมัดฟันศอกดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนวงในมีไล่แขนกดแขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงแรงมีศอกสวนในระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ว่า ชั้นเชิงมวยดีนะครับเป็นมวยที่อาวุธจัดจ้านอาวุธหลากหลายนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้าน BM Fairtex นะครับสำหรับเจ้า BM เนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยสดนะครับเป็นมวยสดเป็นมวยดาวรุ่งเลยนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่นะครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องฝีมือเปิดเกมชนนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงนะครับส่วนวงในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนในระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ว่าลูกบูลูกสู้ถือว่าดีนะครับถือว่าดุดันเลยสำหรับเจ้า BM นะครับคู่นี้เนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมเนี่ยนะครับคู่นี้ผมออกชอบที่มุมแดงนะออกชอบที่เสือคิมกอรุ่งธนเกียรตินะครับผมมองว่าดูดีกว่านะครับมองว่าเก๋าเกมกว่า มองว่าคุ้นเคยเวทีมากกว่า มองว่าอาวุธมวยหลากหลายอาวุธมวยจัดจ้านกว่านะครับชั้นเชิงมวยหลักเหลี่ยมมวยดูดีกว่านะครับวันนี้มองว่าดูดีกว่า BM นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกเปิดหัวไปที่มุมแดงครับชอบไปที่เสือคิมนะครับแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่2ในรายการนะครับคู่ที่2ในรายการเนี่ยจะเป็นทางด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเจอกับทางด้านเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับสำหรับมวยคู่นี้เนี่ยจะชกในเวทพิกัด124 ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยชกในพิกัด122 เท่ากันนะครับสำหรับเจ้ามาวินเนี่ย มวยตัวนี้เนี่ยออกทรงฝีมือนะ ฝีมือครบเครื่องครับฝีมือครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องหนักแรงนะครับส่วนวงในมีจับล็อกลัดมาตีเด้งตีสู้มีศอกสวนระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ว่านะเป็นมวยที่ว่าอาวุธมวยหนักแรงเลยนะเป็นมวยที่ว่าอาวุธมวยหนักแรงเลยลูกบูลูกสู้ถือว่าดุดันเลยนะเป็นมวยประเภทเดินได้ถอยเป็นสำหรับเจ้ามาวินนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านเดโชเล็กปอบริรักษ์นะครับมวยตัวนี้เนี่ยเป็นมวยเข่านะเป็นมวยเข่าสูงยาวเลยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเลยนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาสาดแข้งต่อยหมัดนำนะครับส่วนวงในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ว่าลูกบูลูกสู้ถือว่าดุดันเลยนะเป็นมวยที่ว่านอกไม่เท่าไหร่แต่พอจับวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงจริงเหนียวหนึบจริงสำหรับเจ้าเดโชเล็กนะครับคู่นี้นะครับตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมนะครับคู่นี้เนี่ยผมออกชอบไปที่มุมแดงนะชอบที่เจ้ามาวินนะครับชอบที่เจ้ามาวินผมมองว่าดีกว่านะครับมองว่าอาวุธมวยวงนอกหลากหลายกว่านะครับอาวุธมวยหนักแรงกว่าหัวจิตหัวใจมั่นคงกว่าหน้าเสือตัวเงินตัวเล่นดูดีกว่านะวันนี้บทเบียดเสียดสีกันไปแล้วเนี่ยทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยท่าทรหดหัวจิตหัวใจมาวินดูดีกว่าเดโชเล็กนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2ออกชอบไปที่มุมแดงนะครับชอบไปที่มาวินนะครับแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่3ในรายการนะครับคู่ที่3ในรายการเนี่ยจะเป็นทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับเจอกับทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีน นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับจะชกในเวทพิกัด112 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยไอ้เจ้ายอดบัวงามเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยเข่านะเป็นมวยเข่าครบเครื่องนะเป็นมวยเข่าครบเครื่องเลยออกเข่าก็ได้ออกฝีมือก็ดีนะครับถือว่าครบเครื่องเลยนะครับวงนอกนะครับวงนอกถอยตั้งรับนะครับวงนอกถอยตั้งรับจับทางนะครับวงนอกถอยดักเตะถอยดักเสียบถอยดักแทงดักสาดแข้งต่อยหมัดดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนวงในมีตั้งแขนไล่แขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงแรงมีศอกสวนระยะประชิดแล้วก็มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยมาเสริมนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกนะครับคู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านสุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับสำหรับเจ้าสุดหล่อเนี่ยมวยตัวนี้เป็นมวยเข่าครับเป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับเป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมชนเลยนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับวงนอกเดินเข้าหาเดินสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนำนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีจับล็อกลัดมัดตีคล้องคอเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงมีศอกสวนระยะประชิดนะครับเป็นมวยที่ว่าบูสู้ดุดันเลยสำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับนอกก็พอได้ส่วนวงในเวลาจับเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงจริงแล้วก็มีศอกไว้คอยสวนไว้คอยเสริมด้วยสำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับคู่นี้ถือว่าคู่ขี้นะ ถือว่าคู่ขี้ก็มีดีกันคนละอย่างนะครับได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละแบบนะครับคู่นี้ตามทัศนวิเคราะห์วิจารณ์ของผมเนี่ยนะครับคู่นี้ผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับชอบไปที่สุดหล่อนะครับชอบไปที่สุดหล่อสจ.โต้งปราจีนนะครับผมมองว่าดูดีกว่านะครับมองว่าดูดีกว่าช่วงหลังฟอร์มสดนะครับช่วงหลังฟอร์มสดรูปร่างสูงยาวใหญ่ทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงลูกบูลูกสู้ถือว่าดุดันเลยช่วงหลังเนี่ยนะครับบดเข้าไปเบียดเข้ามาบดเข้าไปเบียดเข้าไป บดเข้าไป เบียดไปเบียดมาเนี่ยนะครับยอดบัวงามถอยตั้งรับพิงเชือกส่วนสุดหล่อเดินเข้าหาเดินชนเดินเข้าหาเดินขยันเปิดเกมเนี่ยผมมองว่าทรงมวยทางมวยแบบเนี้ยสุดหล่อยังไงก็ต้องดูดีกว่านะครับสุดหล่อยังไงก็ต้องดูดีกว่าเพราะฉะนั้นไปที่สุดหล่อครับชอบไปที่มุมน้ำเงินนะครับในคู่ที่3นะแล้วเรามาต่อกันที่คู่ต่อไปครับซึ่งเป็นคู่ที่4ในรายการแล้วก็เป็นคู่เอกประจำรายการในวันนี้นะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับสำหรับคู่เอกเนี่ยจะเป็นทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับทางด้านมีโชคบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับจะชกในเวทพิกัด132 ปอนด์เท่ากันนะครับสำหรับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับมวยตัวนี้เนี่ยนะครับมวยตัวนี้เนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือนะ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับวงนอกเดินเข้าหานะครับเดินเตะขาต่อยหน้าต่อยท้องหนักแรงนะครับส่วนวงในมีจับล็อกลัดมาตีคล้องคอเด้งตีสู้มีศอกสวนระยะชิดนะครับเป็นมวยที่ว่านอกได้ในดีเลยสำหรับเจ้าเพชรดำเนี่ยนะครับแล้วเรามาดูที่คู่ชกในวันนี้เนี่ยจะเป็นทางด้าน มีโชคบางกอกอะไรยนต์นะครับสำหรับเจ้ามีโชคเนี่ยมวยตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเช่นกันครับแต่จะออกทรงฝีมือจัดจ้านออกทรงฝีมือตั้งรับจับทางนะเพชรดำฝีมือเดินเข้าหาส่วนมีโชคฝีมือถอยตั้งรับนะครับสำหรับเจ้ามีโชคเนี่ยนะครับวงนอกถอยตั้งรับจับทางดักเตะดักเสียบดักแทงดักฟันศอกดีนะครับส่วนวงในนะครับส่วนในมีตั้งแขนไล่แขนกดแขนขวางหน้าค้ำเสียบค้ำแทงแรงมีศอกสวนในระยะประชิดแล้วก็มีหลักมีเหลี่ยมมาช่วยมาเสริมนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้เนี่ยนะครับผมออกชอบไปที่มุมน้ำเงินนะผมชอบไปที่เจ้ามีโชคนะครับผมชอบไปที่เจ้ามีโชคผมมองว่าดูดีกว่านะครับสภาพร่างกายช่วงหลังดีกว่าการยืนระยะแรงปลายมั่นคงกว่าจังหวะการออกอาวุธดูว่ารวดเร็วกว่าจัดจ้านกว่าดูว่าหลากหลายกว่านะเพราะฉะนั้นไปที่มีโชคครับเพราะว่าช่วงหลังร่างกายเพชรดำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดนไปโดนมาโดนไปโดนมา มันชกมาเยอะนะครับชกมามากครั้งเวลา นานๆไปเนี่ยนะครับเวลา เรียกว่าอายุมากไปเนี่ยเวลาโดนเนี่ยมันกรอบอะสภาพร่างกายมันกรอบเพราะฉะนั้นไปที่มีโชคดีกว่าครับสดห้าวขึ้นมานะครับน่าจะดับเก๋าอย่างเจ้าเพชรดำได้นะครับตามนี้เลยพี่ๆตามนี้เลยนะครับ4คู่ในวันนี้4คู่ในอาทิตย์นี้ที่ผมมาออกทัศนะเบื้องต้นมาออกทัศนะล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับย้ำกันอีกทีทวนกันอีกทีคู่แรกผมชอบแดงเสือคิมคู่ที่2ผมชอบน้ำเงินมาวินคู่ที่2ผมชอบแดงมาวินคู่ที่3ผมชอบน้ำเงินสุดหล่อแล้วก็คู่ที่4ผมชอบน้ำเงินมีโชค1แดง2แดง3น้ำเงินแล้วก็4น้ำเงิน นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับก็ตรงตัวต่อเวลาแล้วนะครับตรงตัวต่อเวลาแล้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครเว็บใครสนใจสมัครมวยไลน์ก็ดูตามนี้เลยนะครับ ID Line ตามนี้เลยนะครับ ID Line เดียวเท่านั้นครับ ID Line เดียวเท่านั้นใครสนใจสมัครเว็บก็ทักเข้าไปแจ้งบอกว่าสนใจสมัครเว็บส่วนใครสนใจสมัครมวยไลน์ก็แจ้งเข้าไปบอกว่าสนใจสมัครมวยไลน์นะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับของเราก็มวยเนี่ยนะครับของเราก็มีทีเด็ดให้เล่นทุกช่องนะครับทีเด็ดให้เล่นทุกช่องพลาดน้อยนะครับพลาดน้อยสมมติว่าเราให้10เนี่ยก็จะชนะ8แล้วก็ที่เหลือ2คือแพ้ไม่ใช่ละแพ้พลิกนะแพ้พลิกราคาแพงหรือแพ้แบบว่าชูสวนแต่ที่แน่เราได้เปรียบแน่นอนนะครับเราได้เปรียบแน่นอนเพราะผมเน้นให้สมาชิกได้เงินผมไม่ได้เน้นให้สมาชิกแบบว่าวัดดวงนะครับตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับยังไงก็เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับพี่ๆที่รับฟังรับชมอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามฝากช่วยกดถูกใจ ให้ช่องผมด้วยนะครับเวลาผมจะลงคลิปรอบต่อๆไปครั้งต่อๆไปมันก็จะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับตามนี้นะครับยังไงก็ขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ